นี่ครับหลามปลาครับวันนี้ โอ้โห แซ่บอีหลีแน่นอนครับ วันนี้ครับเชฟบูครับเชฟบู มีปลาไปสวิงมาได้นะครับ มีทั้งปลาขาวปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อย ปลากระดีครับ โอ้โห
อือหือ
ว่าแล้วครับ
อื้อหือ หล่น ในตัวที่ได้กี้นะเป็นไงเงี้ย
ขั้นตอนอะไร บรรยากาศครับ
นั่นพี่ แทนตัวที่ได้กี้นะเป็นไงเงี้ย
นะ
ที่ตื่นขึ้น
ที่เตะปลา
ไม่
นี่ครับหลามใส่กระบอกไม้ไผ่ครับ ใส่ ตะไคร้ข่าครับ พริก
หยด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 
ปลาสดๆครับ
ตั้งเข้าไป
นี่บ่ โอ้สองตัวกันนี่
แต่ลงหลุมเลยบ่
ใช้ไม้ไผ่นะครับ
หล่น
พอ
ตั้งไหนบ่
โอเคครับ เดี๋ยวมาชมตอนสุกครับ
เขาต้องลงแหมตั้งพอไม่
เสร็จแล้วครับหลามปลาครับ แล้วครับ โอ้มีแต่น้ำครับ ปลาไม่ออกครับ
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
มาแล้วครับออกแล้วครับ มีการกระชอก ได้ ขี้ดิน
ไม่สุก
โอ้ย เหมาะแตะแตะครับกระบอก หมดละหมดละ
เบอร์
โอเคครับโอเคครับหลามปลาครับสุกแล้วครับ
จอนไหม
ใส่ข้าวด้วย
มีข้าวด้วยนะครับ <laughs> ข้าวนี่ไม่เอานะครับ ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ มีโออิชินิดหน่อยนะครับ ร้ายจริงๆครับ โอเคครับผม หลามปลาครับ